วันที่ สิบเก้า นะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ตัวเกมนะครับได้มีอัปเดต Arena เข้ามาใหม่นะครับ โดย Arena เนี่ยเป็น Arena ที่มีการแบนตัวละครนะทุกคน ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้จากการลง Arena ในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือ ตั๋วเลือก เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นเลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้ตัวละครไหนนะครับ บวกกับมีตั๋วเลือก Skill Page เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ที่สำคัญครับในกิจกรรมนี้คืออะไร คือมีการห้ามใช้ Healer และ Supporter เออ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันดูนะครับ ว่าทีมที่จะใช้ในการลง พี วี พี ที่ผมแนะนำเนี่ย จะเป็นทีมอะไร เดี๋ยวไว้ไปดูกันครับ บริการร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติมเกม Black Clover M ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เลข เอ ไอ ดี เท่านั้น โปรโมชั่นเพียบและแพ็กเกจอีกมากมาย สายเติมเกมอย่างพวกเราคิดจะเติมเกมทั้งที เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับ และขอกระซิบเลยนะครับ ใช้โค้ด Atom ลดเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom อีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเนื่องจากมีการ พี วี พี อัปเดตมาในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ ต้องบอกว่าเราไม่สามารถใช้ตัว Healer และตัว Supporter ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันแล้วกันนะครับ ว่าทีมที่เราจะใช้งานเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนแล้วกัน ซึ่งบางคนอาจจะมีตัวละครเหมือนกันหรือไม่มีเหมือนกันก็ดูเป็นแนวทางแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพยายาม พูดให้มันแบบโดยรวมๆที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับทีมที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตั้งค่าทีมเลย อันนี้จะเป็นทีมที่ดีที่สุดสำหรับเอ่อตัวผมเองด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีตัวตามนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าถ้าไปเล่นตามเนี่ยก็น่าจะ work เหมือนกันนะ ถ้าทำตัวแบบของแบบใกล้ๆกันนะครับ นั่นก็คือทีมนี้เลย อ่าก็จะมีแอตตา ชามี่ โนเอล แล้วก็ลาเดสครับ คราวนี้นะครับ ทีมนี้เป็นยังไง ทีมนี้นะ คือต้องบอกว่าเฮ้ย แล้วทำไมไม่เล่นทีมแดงล้วนไปเลยอ่ะ ถ้าทีมแดงล้วนเนี่ยก็คือเป็นการ ใส่จูโน่มาเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยครับ คือผมกำลังจะบอกว่าทีมที่ผมกำลังเล่นเนี่ย เราจะไม่เน้นเป็นทีมบุก เออ เราจะเป็นแบบว่ากึ่งรับกึ่งสู้ ซึ่งตอนเนี้ยผมว่าทีมเนี้ยมันค่อนข้าง work นะ คือพูดง่ายๆคือเราไปบุกเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ตั้งรับก็ได้เหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะจูโน่ผมไม่มีดาวไม่มีการ์ดด้วยมันก็เลย เออมันอาจจะไม่เก่งนะครับ เออยังไม่เก่งมากก็เลยเอาเป็นทีมนี้ อืม โดยคอนเซปต์เนี่ยก็คือว่าเราจะเอาตัว damage หลักๆนะครับ เป็นชามี่ที่เป็นการเผาไหม้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งต่อให้ตัวชามี่ตายไปเนี่ย ตัวเผาไหม้มันก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนต่อมานะครับโนเอลกับลาเดสเนี่ย หน้าที่หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเกาะแล้วกัน เปิดเกาะทำให้ทีมถึกนะครับทำให้ยืนได้นานมากขึ้น โดยเฉพาะโนเอลเหมือนกันครับ โนเอลผมก็แทบจะไม่ได้ลง damage ไปเลย ก็จะเล่นเป็นซัดถึกซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นถึกแต่ยังมี เอ็ม เอ ที เค เพื่อกางโล่อยู่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวที่แบบแบบว่า เออเป็นตัวพลิกสถานการณ์ละกัน เออ ในกรณีที่เราไปบุกเขาเนี่ย แล้วเราเผาไหม้เขาแบบได้แบบ เออ ไม่ตายสักทีนะครับ กลายเป็นว่าทีมเราโดนโถมกลับมาเองนะครับ แอตตาเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมา ให้เรามีโอกาสชนะได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเขาเลือดน้อยเนาะเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะมีติด anti damage anti magic เนี่ย ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะทำให้เขาตีแรงมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นทีมเนี่ยมันจะได้ทั้งรุกทั้งรับในเวลาเดียวกัน เออ เดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่าของสวมใส่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ของสวมใส่มีอะไรบ้าง สำหรับแอตตาของผมนะครับ ผมเล่นเป็นเอ่อโล่ดาวนะครับ เล่นเป็น crit damage ดาวนะครับ แล้วก็เล่นเป็นตัวเจาะเกราะดาว ซึ่งอันเนี้ยก็เหมาะสำหรับการ PVP แล้วเนาะ เออ ตัว เอ ที เค เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ค่า def เนี่ยอยู่ที่ เอ่อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นค่า def ที่หาร หนึ่งพันห้าร้อย ลงตัวนะครับ ถือว่าค่า def ผมเกินมาแค่ เก้าสิบ เอง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่หารลงตัวไม่ขาดไม่เกินนะครับ crit rate นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ crit damage หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ crit resistance อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวแอตตานะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ ในกรณีที่แอตตายังเลือดไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีความถึกมากๆนะ เพราะว่ามีโล่เนี่ยป้องกันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวนะครับ ถึกมากๆ อืม เวลาเราไปเจอทีมที่เป็นทีมน้ำอย่างทีมจูเลียส อย่างทีมที่เขาเล่นทีม meta กันอยู่เนี่ย มีจูเลียส มีเอ่อตัวโนเอลใช่ไหมเออโนเอลที่เป็นสีสีฟ้าน่ะเออถือว่ารับแรงกระแทกได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับตัวแอตตาตัวนี้นะ โอเคต่อมานะครับโนเอลอย่างที่บอกครับโนเอลผมเล่นเป็นทีมแบบโนเอลถึกละกันโนเอลถึก แต่ในทางนี้ทางนั้นเนี่ยผมก็ยังแบบแง้มแง้มเขาเรียกว่าแง้มแง้ม damage หน่อยละกันนะครับ เพื่อเอออย่างน้อยให้มันมี damage ได้บ้างนะครับ ก็จะมี MATK ที่ สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ใส่เห็นไหมใส่การ์ด skill ที่เป็นการ์ด skill โจมตีเนาะในในขณะที่มีโล่ป้องกันก็จะโจมตีแรงขึ้นนะฮะเออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะของเนี่ยก็จะมีทั้งเป็น MATK ที่เป็น MATK เปอร์เซ็นต์นะครับ MATK ปกตินะครับ MATK ปกติที่ผมใส่เนี่ยเพราะว่าออฟลองมันดีเนาะไอของสวมใส่ที่ผมเอามาใส่เนี่ยออฟลองมันค่อนข้างโอเคนะมี MATK สองเปอร์เซ็นต์ มี crit rate แปดเปอร์เซ็นต์ มีเลือด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้กระเป๋านะมี crit rate แปดเปอร์เซ็นต์ MATK สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ def อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออเรียกว่าออฟลองเนี่ยมันค่อนข้างดีก็เลยเอามาใส่ไว้นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย MATK เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะเป็นตัวโล่โล่ดาวนะครับโล่ดาว ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ใส่แบบของป้องกันแทรกไปด้วยเนาะเราไม่ได้ใส่ของ MATK ล้วนนะครับ เราใส่ของป้องกันแทรกไปด้วยนะเห็นไหมจะมีของป้องกันแทรกเข้าไปนะเพื่อให้ Defense นะครับเขาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น จริงๆอะอยากได้ สองหมื่นห้าพัน นะ แต่ตอนนี้ยังทำได้ไม่ถึงนะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับเออ crit rate ก็ยังอยู่ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ MATK อยู่ที่หนึ่ง สองหมื่นเก้าพัน เออประมาณนี้นะสำหรับโนเอลนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวลาเดสนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่เป็นเรียกว่าเป็นสนามอารมณ์ให้กับทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเล่นทีมแดงเหมือนกันเนี่ยผมบอกเลยว่าลาเดสเนี่ยเป็นสนามอารมณ์แบบ สุดๆเลยอะแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นทีมสีฟ้านะก็มีบางครั้งบางคราวนะครับที่จูเลียสนะครับจะมาตีลาเดสบ้างนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะว่าอะไร เพราะลาเดสมันชนะธาตุสีสีจูเลียสไงเออแต่บางที bot เนี่ยมันชอบเอาจูเลียสมา ulti ใส่ลาเดสผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ลาเดสเนี่ยเป็นสนามอารมณ์ชั้นดีเลยนะครับก็ทำ เอ็ม ดี เค อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน เนาะแล้วก็ทำป้องกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับตัวนี้เออก็ใส่เป็นการ์ด skill ของตัวเองเลยก็จะมีโล่มาตอนแรกนะครับส่วนของสวมใส่นะครับก็อย่างที่บอกก็จะมีตัว เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับยิ่ง เอ็ม เอ ที เค เยอะเนี่ยลาเดสก็จะกางโล่ได้หนาขึ้นนะครับแล้วก็จะมีโล่ดาวโล่ดาวแล้วก็จะมีตัว speed ตัว speed ตัวนี้เนี่ยเออความต้องการของผมเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามมีลาเดสด้วยกันหรือว่ามีอะไรตัวอื่นเนี่ยผมต้องการให้ลาเดสผมออกโล่ได้ไวที่สุดครับผมเลยเอา speed ดาวเข้ามาใส่หนึ่งเซตจริงๆแล้วตัว talent เนี่ยผมก็แอบ ยัดหินด้วยนะเออยัดหิน speed เข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้ลาเดสเปิดโล่ให้ได้ไวที่สุดนะครับเพื่อให้ตัวต่อไปเราไม่ตายง่ายนั่นก็คือตัวชามี่นั่นเอง อืมนี่ตัวชามี่นะตัวชามี่เนี่ยผมเล่นเป็น stat เอ็ม เอ ที เค แบบหนักๆเลยนะเพื่อให้เผาไหม้แรงๆนะครับก็จะมี เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่ สองหมื่น ไอ้ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เอ ที เค อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ def ไม่เยอะเลย def ไม่ถึง ห้าพัน เลยนะตายง่ายมากแต่ตรงที่ว่าเขามีอมตะหนึ่ง turn ก่อนตายนะครับก็เลยตรงนี้อาจจะยังไม่เน้นเรื่องถึกมากนะครับแล้วก็เรามีโล่จากลาเดสจากโนเอลด้วยนะครับก็สามารถยืนได้นานขึ้นนะครับแล้วก็จะมี crit rate นะครับอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ crit damage อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสวมใส่นะครับก็จะมีตัว speed เหมือนกันชามี่นะครับผมต้องการให้ออก speed ให้ไวที่สุดเพื่อที่จะไปแปะฟักทองบนหัวฝั่งตรงข้ามให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะ stack ฟักทองระเบิดได้เร็วๆเออตรงเนี้ยเราก็เลยอัด speed เข้าไปนะครับสองชิ้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น crit crit rate นะครับ crit damage นะครับซึ่งถามว่าจำเป็นต้องเป็น crit rate crit damage ไหมในส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะมองว่าไม่ได้จำเป็นมากนะเพราะว่า damage ชามี่หลักๆเนี่ยเราเน้นไปที่การเผาไหม้นะครับแต่ตัวเนี้ยผมติดมาเพราะว่าออฟลองมันค่อนข้างดีด้วยนะบวกกับอย่างน้อยเนี่ยให้ตัวมันเองก็ตีแรงด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องพึ่ง damage เผาไหม้อย่างเดียวเออก็เลยเอาตัวนี้มาด้วยนะครับ ของสวมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าทีมที่ผมแนะนำเนี่ยไปเล่นใน พี วี พี แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะทีม พี วี พี ที่จะมาเล่นโดยที่ไม่มี heal ไม่มี support เนี่ยมันมีเยอะนะบางคนอาจจะเล่นทีมฟ้าทีมจูเลียสก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมมองว่าทีมที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย เออมันค่อนข้างเก่งและเผลอๆนะครับบางทีมันก็สามารถชนะทีมจูเลียสได้เลยนะเพราะว่า damage เผาไหม้เนี่ยมันแรงมากนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีแบบจูเลียสมาตีแอตตาเราใกล้ตายไงแอตตามันก็สามารถพลิกสถานการณ์ไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูครับว่า พี วี พี จะเป็นยังไงไปดูกันครับ มาครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมพามาตีกับทีมฟ้านะครับทุกคน มันก็ไม่เชิงทีมฟ้าหรอก แต่ก็เป็นทีมจูเลียสเห็นไหมดูดิ จูเลียสมันเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคน ทางทางที่ตัวแพ้ธาตุเนี่ย ตัวสีแดงเนี่ยเต็มไปหมด แต่ผมบอกอย่างที่ผมบอกว่า ลาเดสมันเป็นสนามอารมณ์ชั้นดีทุกคน เห็นไหมกลายเป็นว่าจูเลียสมาตีลาเดสเฉยผมงงมากนะครับ เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่ผมเอาลาเดสติ่งขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นทีมแดงล้วนเนี่ย เราไปบุกฝั่งตรงข้ามที่เป็นทีมน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ไหวจริงๆเนี่ย บางทีเราโดนลื่นได้ เราโดนโต้กลับมาได้นะครับ แต่อันนี้แหละคือเอาไม้กันหมามา <laughs> โอเค ต่อมานะครับชามี่เนี่ยคอนเซปต์เลยคือต้อง ulti ให้ไวที่สุดนะ เออ จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่า เออตัวลาเดสผมอะ speed ควรจะเร็วกว่าชามี่นะ ควรจะเร็วกว่านะ แต่ทีนี้นะครับ โดนลาเดสตัด turn ไปแล้ว โดนลด mobility ไปแล้วก็เลยล่นลงไปนะครับ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเอาชามี่มาตีก่อน เอามาฝากฟักทองไว้ก่อนนะครับ ผมเลือกที่จะฝากฟักทองกับโนเอลแล้วกัน อ่ะ เอาไปนะครับ อ่ะ เห็นไหม อาจจะไม่ได้แรงวือหวานะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถแบบแรงได้ เห็นไหมทุกคนเอาอีกแล้วเว้ย ดู จูเลียสมันไปตีลาเดสทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมเออเนี่ยแหละ สนามอารมณ์ชั้นดีทุกคน แต่เราก็ต้องทำลาเดสถึกๆนะครับ เพื่อให้ลาเดสเนี่ยไม่ไม่ตายจากการที่จูเลียสตีนะ แต่ถึงแม้ว่าเมื่อกี้จูเลียสจะตีน้องชามี่ผมเนี่ย แต่ชามี่ผมเนี่ยก็ยังไม่ตายนะ เพราะมีอมตะหนึ่ง turn นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเล่นชามี่นะครับ อ่า ต่อให้ตีแอตตาเนี่ยผมว่าแอตตาก็ยืนไหวนะครับ หรือต่อให้ไปตีโนเอลเนี่ย ต่อให้โนเอลตายเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบต่อทีมมากนะ เพราะว่าโนเอลจริงๆแล้วสำหรับทีมนี้เนี่ย เรามาเพื่อเปิดโล่ให้กับชามี่นะครับ อ่ะ ผมเปิดโล่ให้ชามี่เลยนะครับ ในเวลาที่เขาตีเรามาเนี่ย เราตีโต้ตอบกลับ เราได้แปะเผาไหม้ฟรี อ่า เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับทีมนี้เลย อ่า จากนั้นเราก็ปั่นๆไป อืม ที่เหลือก็เจาะ skill ตามปกติ อ่า คราวนี้ถึง turn ลาเดสแล้ว ลาเดสบอกในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะครับ โอ้โห ห่างหายไปนาน อ่า เปิดโล่อีกหนึ่งชั้นเพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าเราจะไม่ตายในเร็วๆวันนะ เพื่อให้ชามี่เนี่ยสแปม เออ สแปมเผาไหม้ได้นานที่สุดนะครับเนี่ยเขาตีมาชามี่ตีกลับเผาไหม้ได้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง อืม เห็นไหม ง่ายเลย อันนี้ง่ายเลย เผาไหม้อีก อืม เขาเรียกว่าเผาไหม้ไปเรื่อยๆนะ spam spam ตีเรามาอีกปุ๊บ อ่า ตีไปอีก โอ้โห เผาไหม้กันอย่างต่อเนื่อง อ่า เห็นไหมนะครับ แต่ว่าโนเอล ulti ได้ ulti ได้เหมือนกัน ก็อาจจะไม่แรงมาก แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าตีธรรมดา อ่ะ เอาไป เห็นไหม ไม่แรงเลย <laughs> ไม่แรงเลย แต่ยังพอทำ damage ได้บ้างนิดหน่อยนะครับ อืม ในขณะเดียวกันชามี่ก็ยังเผาไหม้อย่างต่อเนื่องแล้วกันนะทุกคน เห็นไหม เขาตีชามี่มา ชามี่ตีกลับไปอีกนะ บอกเลย อันนี้เราอาจจะเอาตีใครสักคนก็ได้นะครับ ulti เนี่ย ตีจริงจริงๆโนเอลผมว่าตายแล้ว โนเอลน่าจะ โดนเผาไหม้ตายแล้วเราเราปล่อยเขาไว้เลย ปล่อยเขาไว้เลยนะ อันนี้เราเอาไปตอด แอตตาเนี่ยผมว่ายังถือว่าน่ากลัวนะครับ ถ้าเราไม่มี skill แบบบุ้มบ้ามเขาเนี่ยยังน่ากลัวอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมจะตีตัวนี้แล้วกันตัวซ้ายสุด อืม เท่าไหร่หมื่นสามไม่แรงเลยนะทุกคน อย่างที่บอกแอตตาทีมบุกอ่ะมันมันมันไม่แรงหรอก มันเบามากนะครับแอตตาทีมบุก ยิ่งไปตีตัวที่ถึกๆเนี่ยยิ่งแบบแทบหา damage ไม่ได้เลยนะครับ แต่ ใจความสำคัญคือเราแอตตามาเป็นสนามอารมณ์ด้วยนะ บวกกับมาเป็นตัวที่พลิกสถานการณ์ละกันนะ ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามแบบจะฆ่าเราตายหมดเนี่ยแอตตาเราเลือดเหลือเยอะอย่างเงี้ยเอ้ยเลือดเหลือน้อยอย่างเงี้ยเราตีเขาแรงนะครับ เออเอามาพลิกสถานการณ์เนี่ยคล้ายๆกันเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยแอตตาฝั่งตรงข้ามโอ้โหเลือด ดูดิเห็นไหมเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาซัดเราหมอบหมดเลยทุกคน เขาซัดเราหมอบหมดเลย แต่เรายังไม่หวั่นเกรงนะครับ เพราะเราก็ยังมีแอตตาอยู่ เรามีชามี่อยู่ด้วยนะครับ มีชามี่อยู่ด้วย อืม ชามี่ในตอนเนี้ยผมว่าผมแปะระเบิด เอ้ยไม่ใช่ ผมแปะ เอ่อตัวแอตตาไปเลยดีกว่า เพราะเผาไหม้ตาหน้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสฆ่าได้นะครับ อืม เนี่ยติดเผาไปสอง stack นะครับ อาจจะฆ่าได้ อาจจะฆ่าได้ เห็นไหมฆ่าได้พอดี อันนี้เรารอดแล้ว คราวนี้จูเลียสหนึ่งหนึ่งกับแอตตาเนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจูเลียสไม่สามารถ burst แอตตาเราทีเดียวตายได้นะครับ บวกกับเห็นไหมตอนเนี้ยแอตตาเรา เข้าสู่ anti-magic แล้วเผลอๆตีจูเลียสทีเดียวตาย อ่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่างที่บอกไม่ได้ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่ค่าพลังใกล้ๆกันอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ทีนี้ผมไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นคนในกิลด์ผมเองนะที่ผมไปตีนะ ซึ่งค่าพลัง สองแสนเจ็ดหมื่น ถือว่าเก่งมากนะครับ แต่เห็นไหมด้วยความที่ทีมเนี่ยมันเป็นทีมที่แบบเป็นทีมบุกก็ดี แต่ตอนสุดท้ายนะพอเราใกล้จะแพ้แอตตาเราก็ยังแบบสู้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับในการบิวทีมที่ผมแนะนำแล้วกันนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมชนะเรียบร้อยนะครับ ชนะเรียบร้อย เออ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีมดีกว่า แล้วถ้าเราเจอทีมที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับเขาเอาลาเดสมาเล่นด้วยนะครับ จะเป็นยังไงนะเห็นไหม แบบว่าชามี่ผมโดนอ่ะเขาเนี่ยบอกเลยว่าจูเลียสเขาว่าฉลาดแล้วเขาตีชามี่แต่ชามี่เรายังไม่ตายนะ เพราะว่ามี buff อมตะก่อนหนึ่ง turn แต่ข้อเสียคือชามี่เราโดนล่น turn เห็นไหมไปลงชาและ แต่ขณะเดียวกันไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีลาเดสเปิดโล่นะครับ แล้วก็มีโนเอลเปิดโล่ด้วยช่วยให้ชามี่เนี่ยมีชีวิตได้ยืนยาวมากขึ้นนะครับ ซึ่งเห็นไหมลาเดสผมเนี่ยใส่ speed มาแล้วก็ใส่แอบใส่เม็ด talent ด้วยนะครับทำให้ออก turn ก่อนจูเลียสด้วยออก turn ก่อนลาเดสฝั่งตรงข้ามด้วย ก็นี่ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับการเล่นทีมนี้นะกันนะ ผมเล่นแบบเทคนิคประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆเอาไปทำตามกันได้นะ อ่า อย่างที่บอกตอนนี้เราเปิดโล่แล้วเราไม่ได้มีอะไรต้องหวั่นหวั่นเกรงหวั่นกลัวแล้วนะครับ ต่อให้เขาเปิดโล่มาเนี่ย ข้อเสียเลยเนี่ยคือที่ผมไม่แน่ใจเนี่ยคือเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเรา ulti ใส่ลาเดสเนี่ยปุ๊บติดฟักทองอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะกันสถานะไหมนะ แต่ว่าเนื่องจากฟักทองกับเผาไหม้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าคล้ายๆมันไม่ใช่ stat ดาวอ่ะ มันเป็นเหมือนกับสถานะผิดปกติที่ตัวโล่ของลาเดสมันไม่ได้กันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่น่าห่วง เวลาเราเอาชามี่ไปตีเนี่ย หรือเอาทีมเผาไหม้ไปตีเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เวลาเจอลาเดสนะครับ แต่มันจะกันพวก stun พวกอะไรเงี้ยเออมันกัน ซี ซี อยู่เนอะลาเดสอ่ะเหมือนเดิมครับโนเอลเราเปิดโล่ให้กับชามี่นะครับ เพื่อเป็นการสะท้อนนะครับ สะท้อนไม่ใช่สะท้อนนี่ counter attack อ่ะได้แปะเผาไหม้ฟรีๆไปเลยนะครับ เรื่อยๆเขาเรียก spam spam เผาไหม้เรื่อยๆเออสปัมอะไรล่ะมาตีไปตีไปฝั่งตรงข้ามตีหมู่มาเยอะๆตีหมู่มาเยอะๆนะครับหมู่มาเยอะๆเออตีไปอืมเผาไหม้ฟรีเผาไหม้ฟรีหนึ่งได้ติดเผาหรือเปล่าเนี่ยเออยังติดอยู่นะยังติดอยู่คิดว่าจะไม่ติดซะแล้วเออยังติดอยู่โอเคติดเรื่อยๆเลยติดเรื่อยๆมาถึงชามี่นะครับชามี่ตอนนี้ฟักทองยังเป็นเลขสองอยู่นะครับก็ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบตีธรรมดาไปก่อนอืมตีเผาไหม้ธรรมดาไปก่อนเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยชามี่น่าจะมีชีวิต turn สุดท้ายแล้วเพราะว่าเพราะว่าเกาะมันจะหมดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเราเราต้องพยายามแปะเผาไหม้ให้ได้มากที่สุดในระหว่างที่มีชีวิตนะครับอันนี้คือ concept เลยชามี่ระหว่างที่มีชีวิตต้องทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดฝั่งตรงข้ามพยายามตีมาเยอะตีมาเยอะโอ้โหตีสนามอารมณ์แล้วแหละโอ้โหสนามอารมณ์ได้รับได้รับว่ะได้รับผลกระทบแล้วต่อมาโอ้โหตัวที่แอตตาจันติผมเอาลาเดสแล้วกันนะครับลาเดสน่าจะมี damage เยอะสุดแล้วเพราะชนะธาตุอ่ะตีไปก่อนอืม เก้าพันโหอย่างชอบเลย <laughs> อย่างชอบเลย damage อย่างเยอะเลยเออเอาเรื่องจริงๆนะต่อไปก็ตีธรรมดาแปะไปก่อนแปะอย่างน้อยแปะอะไรได้แปะแปะเผาไหม้ได้แปะนะครับเฮ้ยตอนนี้ฟักทองนะครับอยู่ที่สี่อยู่ที่สี่นะครับแต่คราวเนี้ยถ้าผมใช้เนี่ยตัวที่ตายมันจะเป็นตัวสองตัวข้างหรือเปล่านะเพราะตัวตัวฟักทองจริงๆผมอยากให้มันระเบิด stack ที่ตัวสองตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเรามีชีวิตอยู่แค่ turn นี้ turn สุดท้ายแล้วเราต้องทำนะครับต้องทำแล้วต้องเล่นแล้วอะโยนไปอย่างน้อยตายสองตัวไปนะครับอืมคราวเนี้ยสิ่งที่มีคือไม่มีแล้วมั้งเอามีเผาไหม้อยู่สาม stack โอเคยังถือว่าดีอยู่นะครับอ่ะยังมีเผาไหม้อยู่เขาเรียกว่าต่อให้ชามี่ตายไปตอนนี้ก็ไม่เสียดายแล้วเราทิ้งเราทิ้งแบบบาดแผลไว้ให้เขาแล้วครับอืมทิ้งบาดแผลโอ้โหเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซวยนะยังดีที่ไม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหืมถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่ามีร้องอ่ะมีร้องเมื่อกี้เออแต่ใกล้แล้วใกล้จะสี่สิบแล้วเราแต่ยังไงก็สี่สิบอยู่แล้วแหละเนาะเราเราพยายามตีไปแล้วกันนะครับตีไปเลยตีทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ อืม ตายไหมโอ้โหไม่ตายแต่ผมจะตายแต่เขาน่าจะเป็นตีเดี่ยวโอเค ถ้าตีเดี่ยวเรายังรับได้อยู่ รับได้อยู่นะครับ อืม รับได้ถ้าตีเดี่ยว อืม เพราะว่าเราตีเขาตายไง เออเนี่ยแหละ เรื่องของเรื่อง สนามอารมณ์ลาเดสเราก็ยังอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ทางทางที่มีแอตตานะไม่ไม่ยอมตีแอตตานะไม่รู้ทำไมเหมือนกันงง งงมาก เออ แอตตาสีแดงแท้ๆก็โดนปั่นไปเลยละกันเนี่ยเป็นไงเห็นไหมคอนเซปต์ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับทีม PVP ที่ผมมาแนะนำนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีตัวละครตามนี้นะ ผมก็อยากจะแนะนำแล้วกันทีมเนี้ยมันได้ทั้งรับทั้งรุกนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่ไม่มีทั้ง healer นะไม่มีทั้ง supporter นะครับ ทีมเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่อาจจะพาเราไปได้ไกลนะครับเออถ้ามีตัวละครครบนะก็ลองเล่นกันได้นะครับ แต่ request นิดนึงนะครับชามี่เนี่ยถ้าเอาพอถูๆไถๆนะผมว่า สอง ดาวเล่นได้ สอง ดาวเล่นได้นะครับ แต่ถ้าไม่มี สอง ดาวเนี่ยเอา หนึ่ง ดาวไปผมว่ายังพอมีโอกาสอยู่แต่อาจจะไม่ได้เวอร์วังนะครับคุณก็ต้อง เอาตัวอื่นนะที่ช่วยแบกด้วยอย่างเช่นแอตตาเนี่ยก็ต้องแบบ มากพอสมควรนะครับ แต่แน่นอนแหละแอตตามันน่าจะเป็นตัวที่หลาย ๆ คนอวยนะครับ น่าจะเป็นตัวที่คนทำดาวมาเยอะทำการ์ด skill มาอยู่แล้วเนาะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับการแนะนำทีม PVP นะครับสำหรับใครชอบเนี่ยก็ฝากกด Like กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนผมเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาทนะครับก็มีระบบสมาชิกนะครับ ก็มีสติกเกอร์เนี่ยให้กดกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์แบบ ดีใจนะครับสติกเกอร์โกรธสติกเกอร์สงสัยอะไรเงี้ยมีเพียบนะครับแล้วก็มีตัวละครอะตอมนะครับให้เลี้ยงเลยนะครับ เริ่มต้นที่อะตอม baby อะตอมนักเรียนแล้วก็อะตอมทำงานนะก็สนับสนุนกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันทุกคน บ๊ายบาย